อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่กลางหมู่บอสที่พี่เลี้ยงนะครับ ก็มีอยู่สามตัวนะ ไปดูตัวแรกกัน โอเมก้านะครับ เจ้าตัวนี้ทีเล็กเนาะ บอสทีเล็ก แล้วก็จักรน็อตนะครับ บอสสามเขา แล้วก็เจ้าวาคิลี่นะครับ บอสนกนะ เทอราโนดอน โอเค วันนี้พี่จะเอามาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเจ้า เอ่อ นี่เลย SALAMANDER นะครับ หนึ่งหก โอเค ก็พร้อมจะซื้อแล้วเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวกดซื้อเลย นี่ ปลดล็อกแล้วนะครับ ซื้อบอสมาเลี้ยงด้วย นี่ ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็เข้าไปดูหน้าตาของเขากัน อ่า โอเค รับของ แล้วก็เดี๋ยวให้อาหารเลยนะครับ เป็น ดี เอ็น เอ บอสเนาะ โอเค อ่า มีปลดล็อกอย่างนะ เพิ่มไปอีก โอเค ปลดล็อกอีกทีนึง แล้วก็ไปอีก เรื่อยๆ เอาให้ถึงเลเวล สี่สิบ นะครับ โอเค ได้อีก นี่ เต็มๆ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เลเวล สี่สิบ แล้ว เราก็รับของรางวัลเลย ได้เงินเขียวด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่มันปลดล็อกในการแผ่รัศมีในการเก็บอาหารเนาะ เก็บเหรียญน่ะ นี่ปลดล็อกนะครับ นี่ได้อีก อ่า ปลดอีกหนึ่งอย่าง ได้อนุสาวรีย์ตัวใหม่มาเนาะ แต่ไม่เป็นไรพี่เอาตัวเก่านี้ไปก่อนละกัน อ่า เข้าเงื่อนไขเก็บอีก โอเค อ่า มันเหลือได้อีกสามอย่างนะ โอเค เก็บอีก เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าตาเจ้าบอส SALAMANDER กันดีกว่า ก็เดี๋ยวพาเขา นี่จักรน็อตเลเวล สี่สิบ โอเค เลเวล สี่สิบ ถูกแล้วนะ เดี๋ยวเราลงสนามต่อสู้ใช้บอสเลยละกัน นี่แพ็คแรกนะครับ เราก็ใช้ SALAMANDER ได้เลยเนาะ แล้วก็นี่ นี่ โอเค ตัวแรกไม่น่ามีปัญหานะครับ เขาแพ้ทางเราอยู่แล้ว อ่า ลงมาเราก็ตีได้เลยนะเนี่ย ใส่ก่อนเลยแบบรวดเร็วไป หนึ่งแต้ม โอเมก้านอนไปซะ เจอ SALAMANDER โอเคครับ ชนะไปนะครับ รอบแรก สบายสบาย ได้รับอัมพันธ์มา พอสมควร โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวไปตีต่อนะครับ มีสามแพ็ค อันนี้สองรอบเนาะ เอ้ย มีสองตัว ก็ใช้ นี่ นี่ นี่เลย โอเค เดี๋ยวใช้ทีเล็กสะสมแต้มชาร์จก่อนแล้วกันเนาะ ชนะทางจักรน็อตอยู่แล้ว ชาร์จก่อนเลย ของเขามีสองแต้ม สองแล้ว เปลี่ยนตัวเอา SALAMANDER มาแล้วนะ ทีเล็กโอเมก้าของเราก็ชาร์จต่อเลยแล้วกัน ขอชาร์จ สาม โอเค เขาป้องกันหนึ่งนะครับ ยังคงมีสองแต้มอยู่ สอง แล้ว โอ้ย ตีมาเลยนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัว SALAMANDER หนึ่งหก ลงมาละ ก็ขอเปลี่ยนตัวลงมาจัดการเลย วันนี้ให้เขาเป็นพระเอกเลยนะครับ บอส SALAMANDER ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ จัดไป แล้วก็ชาร์จเลย ไป สามแต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อยตัวแรก เหลือจักรน็อตกินพืชตัวเดียว มีสามแต้ม มา อืม สะสมถ้าไม่ตายนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีตัวมันเองนะ โอเค แล้วก็ตีมาสาม ยังไม่เป็นไร ยังไม่ถึงครึ่งหลอด โอเค เดี๋ยวเราก็สวนคืนไปเลย หก แต้มเนาะ อ่า สะสมแต้มชาร์จเหมือนกัน แต้มชาร์จของเขา อันนี้จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับ ท่าของเขา คำราม เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มแต้มป้องกันสองแต้มด้วยนะ เราก็โจมตีไป ห้าแต้ม ไปสะบัดเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับสำหรับอีกแพ็คหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้บอสของเขามีสองตัว ได้อัมพันธ์มานะครับ อย่างละ ห้าพัน ก็ สองหมื่น โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อ่ะ อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย อันนี้ของเขามีสามตัวนะ โอ้โห ใช้นกก่อนเลย นี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทีเล็ก อ่ะ มา ของเขามีครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัวเลยนะ นกเราชาร์จก่อนเลย วาคิลี่ ของเขาสองแต้ม SALAMANDER สอง อ่ะ เปลี่ยนตัวนะครับ เอาจักรน็อตมา แล้วก็ตีมาหนึ่งเลยเนาะ โอเค อ่า เราจะเปลี่ยนตัวดีไหม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราชาร์จต่อแล้วกันเนาะ มา ของเขาสองแต้มโจมตีมาเรายังไม่เป็นไรหรอก มา เอาตีมาหนึ่งนะครับ คราวนี้เขาเหลือหนึ่งละ โอเค ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยน เจ้าโอเมก้าลงมาจัดการเลย เหลือหนึ่งใช่ไหม ลงมา คำราม แล้วก็ใส่ เผื่อไปหนึ่งแต้ม ก็ชาร์จไป อื้อหือ เก็บไปชาร์จด้วย ไก่กัดคำใหญ่ไปก่อน นอนไป เขาเหลือแต่ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ SALAMANDER เหมือนกันนะ ตอนนี้เขามีสี่แต้มนะครับ จะยังไง ใส่มาหรือเปล่า ถ้าไม่ตาย อืม เขาใช้ท่าไม่ตายนะครับ เพิ่มพลังป้องกันให้เขาเอง คำรามมา แล้วไม่ตีด้วย งั้นเราก็ อืม ใช้ท่าไม่ตายเหมือนกันเนาะ ชุบชีวิต โอเค ตอนนี้เราเป็นอมตะนะครับตัวนี้ ถ้าโดนโจมตีพลังหมดก็ฟื้นมาได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชาร์จหมดเลยเนาะ แล้วที่เหลือป้องกันไว้ โอ้โห ป้องกันห้า ตอนนี้เขามีสี่แต้ม แล้ว โอ้ไม่ตีเลยเนาะ โอเค เราก็ เปลี่ยนวาคิลลี่ลงมา แล้วก็ จัดเลย เผื่อไปสองแต้มแล้วกันเนาะ ไป โอเค เข้าสี่ไป นอนซะเรียบร้อย เหลือตัวสุดท้ายนะครับของเขา เดี๋ยวรอบนี้เราก็ชาร์จแต้มแล้ว ตอนนี้เขามีหกแต้มแล้วนะ ยังไง ยังไง ตีไหม อืม ใช้ท่าไม้ตายอีกแล้ว เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอีกแล้ว แล้วเขาก็เพิ่มแต้มป้องกันด้วยเนาะ แล้วก็ตีมาสี่ โอเค เรายังอยู่นะ เอ่อ เราก็ขอ ชาร์จ ไป โจมตีหน่อย ไม่เข้าไม่เป็นไร ไม่เข้า ไม่เป็นไร ขอแต้มเต็มแปดก่อน เดี๋ยวจะได้ให้เจ้า SALAMANDER ของเราได้ใช้ท่าไม้ตายบ้างเนาะ ตอนนี้เขามีสี่ ตีมาแค่หนึ่งนะครับ เหลือสาม อ่ะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนพระเอกของคลิปนี้เลย SALAMANDER หนึ่งหก อัญเชิญมาแล้ว โอเค แล้วก็จัดท่าไม้ตายเลย เจ็ดแต้ม ไป เอาหกนะคำราม แล้วก็ไปสะบัดสะบัดสองรอบนะ เรียบร้อย โอ้โห ถ้าไม่ตายหมุนตัวสะบัดหางสองรอบ ชนะไปนะครับ โอเค อ่ะ เปิดเลย โอ้โห อันนี้ได้เต็มๆเลย แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอเค เรียบร้อยไป รับภารกิจรายวัน อ่า แล้วมีภารกิจรายสัปดาห์ด้วย โอเค แล้วก็เปิด แพ็ก season pass ได้สองรอบแล้วเนี่ย โอเค กดมาเลย อ่า ได้ดิน เอ แดง ดิน เอ ม่วง โอเค ได้ตัวมันหน่อย แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ อีกทีนึง โอ้โห ดิน เอ แดง ล้วนๆเลย อ่ะ เยี่ยม โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ โอเค เรียบร้อยหมด ก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับ เป็นบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ในส่วนของพี่เนาะ ก็ครบทั้งหมด สี่ ตัวแล้วนะ ก็คือเจ้า SALAMANDER หนึ่งหก นะครับ ก็เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ ถ้าไม่ตายของเขาก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองเนาะ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ